สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะไปขายเหล็กผมนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ ก็ ส่วนมากจะเป็นเหล็กหนากับบางนะครับ ผมจะเอาไปอย่างละครึ่งนะครับนี่ครับ บางครึ่งหนึ่งหนาครึ่งหนึ่ง เพราะว่าผมจะไปซื้อของครับ ก็ เงินทุน มันน้อยยังไม่ได้ไปส่งทองแดงครับ ของมีราคายังไม่ได้ไปส่งก็เลย จะไปส่งเด็กแล้วก็จะเลยไปรับของให้เขานะครับ ส่วนมากจะเป็นพวกทีวีตู้เย็นนะครับ นี่ครับรัดไว้ครับกันมัน ตก นะครับ อืมก็ไกลอยู่นะครับ เส้นทางไปส่ง แต่คงไม่หล่นนะ เดี๋ยวตกใส่รถเขาครับอันตราย ต้องดูให้แน่ใจนะครับ นะครับก็เสร็จ ครับก็ไปเลยครับ เส้นทางก็ ไป ทางตามคลองชลประทานเหมือนเดิมนะครับ เส้นทาง นี่แหละแดดร้อนสุดยอด หมอกก็ไม่ค่อยมีนะครับ ว่าปีนี้ คิดว่าไม่หนาวมากเท่าไหร่หรือว่ายังไม่ถึงฤดูหน้าหนาวก็ไม่รู้นะครับ เส้นทางนี้ทางไปส่งของ วิ่งประจำครับ ช่วงนี้ราคาเหล็กก็ทรงตัวอยู่นะครับ ไม่ขึ้นไม่ลง มีลูกค้าโทรมา ให้ผมไปวิ่งรับซื้อของครับ ก็ มีตอนเช้าแดดมันร้อน ผมก็เลยไม่ไปครับ กลัวเงินทุนไม่พอด้วยครับ เลยไม่ไปเพราะว่า ขายแพงครับ เจ้านี้ สองข้างทางก็เกี่ยวข้าวแล้วครับ เขาเผาต่อข้าวนะครับต่อ ครับ เผาแล้วเขาจะไถมั้งจะปลูกอะไรก็ไม่รู้ ตัดต่อเฟืองด้วยครับ ฟางของผมไม่ได้ตัดนะครับ ไถเลย ผมให้เขามาไถให้เมื่อเช้านี้ครับ ไถแล้วก็ไถแล้วก็จะให้เขาปั่นให้ ปั่นแล้วก็ผมจะยกคูแล้วผมก็จะปลูกถั่วนะ ถั่วฝักยาว เป็นอาชีพเสริมครับ ปลูกถั่วฝักยาวขาย หน้านี้ไม่ค่อยมีคนปลูกครับ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีน้ำครับหมดหน้าฝน ถั่วก็ไม่ค่อยมี ถ้าหน้าฝนผมไม่ค่อยมีที่ปลูกครับ พอดีว่าง ที่นา ผมก็เลยเอาถั่วไปลง ถนนดีแล้วครับ วิ่งเร็วได้ ทำเวลาได้สบายครับถนนดีๆแบบนี้ นี่สวนไผ่เขานะครับด้านหน้าผมนี่ไหมครับตรงมุมโค้งเนี่ยหน้ากล้อง สวนไผ่กิมซุง ก็มีหลายกออยู่ครับเต็มเลย ปลูกขาย ขายหนอม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าคลิปถูกใจ ฝากติดตามดูย้อนหลังด้วยนะครับ คลิปวิดีโอของผมลงไว้ก็หลายคลิปอยู่นะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ เพราะว่า เพิ่งออกจากบ้านยังไม่ถึงโรงงาน ถ้าถึงโรงงานแล้ว ก็ไป รับเอาของ แล้วผมก็จะลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ